สวัสดียามเช้าตรู่ครับพี่มอส สวัสดีครับ โอ้ย <laughs> สวัสดีครับ ยกมือด้วยลูก ยกมือด้วย ยกมือสวัสดีสวยๆ สวัสดีครับก่อน สวยๆ สวยๆ ครับ สวยๆ ครับ โอ้ย เสียง ดูเสียงพี่มอส บริหารเสียงแต่เช้าหน่อยพี่มอส เร็ว ครับ ครับ ครับก่อนเร็ว บริหารเสียงก่อน บริหารเสียงก่อน โอ้ ครับ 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 นู่น พงพัด <laughs> พงพัดก็สวัสดี โอ้ย พงพัดเอ้ย พงพัด เสียงของลูกเอ้ย เอาหญ้าพี่มอสก่อน ครับ สวยๆ ครับ โอ้ ดังนะนี่ โอ้ ดังนะนี่ โอ้ เสียงดังนะนี่ โอ้ ดัง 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 ใช้ได้ ใช้ได้พี่มอส ยังให้พี่มอสบริหารเสียงแต่เช้าเลยนะ พงพัดเห็นพี่มอสได้กินก็โอ้ย ร้องแงกๆ อยู่นั่นแหละพงพัดเอ้ย ครับ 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 นี่ค่ะพี่มอส วันนี้แม่ควาญให้บริหารเสียงแต่เช้าเลย นู่น ปากกินนะคะ ตูดออก มอสเอ้ย วันนี้รู้สึกว่าน้ำมันจะไม่ไหลแล้วค่ะ สนิทเลยค่ะ วันนี้ไม่มีเยิ้มๆ ก็จะมีช่วงประมาณเย็นๆ นะคะ จะเยิ้มๆ หน่อยๆ นู่นค่ะ พงพัดของเรา แงกแงกแงก เดี๋ยวจะเอาเครื่องมาล่อนตรงนี้หน่อยค่ะนี่ เอาเครื่องล่อนตรงนี้ก่อนนะพี่มอส เดี๋ยวเราก็จะไปหาหญ้าให้พี่มอสด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการนะคะ ล่อนข้างหน้าพี่มอสหน่อยๆ ก็อารมณ์ดีค่ะ หูไม่กาง ใช้ได้อยู่นะพี่มอสวันนี้ <laughs> เดี๋ยวแม่ควาญขอล่อนตรงนี้นะคะ ได้อยู่มั้งพี่มอส เป็นไงพี่มด นี่ค่ะพี่มดของเรานิ่งแล้ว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  ดูหูนะคะหูอารมณ์ดี แม่ควานก็เริ่มเข้าใกล้พี่มดได้แล้วค่ะนี่ พยายามขยับนะคะวันละนิดวันละนิดค่ะลองดูพี่มด เนาะพี่มดเนาะ แต่วันนี้เรายังไม่ได้ให้กินน้ำค่ะเดี๋ยวสายๆนู่นค่ะจะได้ให้กินน้ำตอนเพราะว่าวันนี้ยังเช้ามากค่ะพี่มดคงยังไม่กินน้ำก็เลยให้กินหญ้าไปก่อนค่ะ สำหรับแม่ควานก็นะคะจะไปล่อนหญ้า ไว้ให้พี่มดกินในช่วง ตอนกลางวันนะคะนี่ ตรงนี้ยังล่อนไม่ได้ค่ะเพราะว่าพี่มดยัง ชำเลือบตาดูแม่ควานอยู่ แต่เขาก็นิ่งแล้วค่ะนี่ ตอนนี้อากาศเริ่มจะหนาวแล้วนะคะอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่ค่ะซาเล้งคู่ใจนะคะ มีซาเล้งหนึ่งคันไว้ขนหญ้า ทุกเช้าทุกเย็นนะคะเราต้องนะคะตัดหญ้าให้กับพี่มดเพราะว่าพี่มดกินเยอะมากค่ะเป็นตันๆก็ได้ กินทั้งวันค่ะพี่มด เราต้องนะคะรู้หน้าที่ ต้องมีหญ้าไว้ให้นะคะ เผื่อมีฉุกเฉินมานะคะตัดหญ้าไม่ได้เรากองหญ้าไว้ยังมีหญ้านะคะ ให้พี่มดได้กิน สำหรับวันนี้นะคะแม่ควานก็ ฝากเมตตานะคะช่วยติดตามพลายมดควานหญิงนะคะกดเป็นกำลังใจ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะคะกด ซับนะคะให้กับเราด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่ควานไปตัดหญ้าให้พี่มดก่อนนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ